วันนี้พี่มีเงิน 1 ล้านบาทเราจะทำอะไรดีครับผมเราอยากได้อะไรเราซื้อให้หมดเลยนะกี่อันวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 16 17 หางโอ เคเรียบร้อยนี่อุ้ยโคตรสวยโคตรสวยโคตรสวยบอกเลยนี่ซื้อรถใหม่ด้วยโอ้โหรวยจัด1 ล้านบาทเราวันเดียว โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีวัยรุ่น FC ช่อง 1 CCP กันทุกๆคนด้วยนะครับผมโอเคเราอยู่กับเกม Truckers of Europe 3 นั่นเอง
Okay.
นะครับผม ETS 3 นั่นเองครับวันนี้พี่จะมาโชว์รวยให้ดูนะครับแต่สภาพรถดู เหมือนไม่รวยเลยว่ะคนดูวันนี้พี่มีเงิน1 ล้านบาทเราจะทำอะไรดีครับผม <laughs> แน่นอนบอกเลยพี่เป็นสุลต่านของวงการเกม10ล้อหัวลากเลยก็ว่าได้ทีเดียวเชียวไม่เชื่อดูนะครับดูจำนวนเงินนะนี่ โอ้โห1 ล้านบาทโอ้โห แม่เจ้าหลังจากที่ปั้นมานานไม่นานหรอกประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะตั้งแต่ที่รู้ว่าปั๊มเงินได้อะตั้งแต่ที่พี่ออกคลิปไปนะพี่ปั๊มวันละ1 ชั่วโมงมั้งว่าได้วันละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะประมาณนี้แหละน้องๆไม่ถึงอาทิตย์นะก็ได้อยู่นะล้านนึงบอกเลยตรงๆรวยตอนนี้โอเคครับผมวันนี้1 วันไม่ใช่ดิ1 วันโอเคครับผมวันนี้1 ล้านบาทเราทำอะไรดีนะครับผมวันนี้แน่นอนครับเราอยากได้อะไรเราซื้อให้หมดเลยนะแต่หลักๆเลยเดี๋ยวอันดับแรกไปซื้อหางก่อน <coughs> หางตอนนี้เรามีอยู่สองแบบนะฮะทีนี้เราจะได้ไล่ซื้อทุกหางเลยโชว์รวยเลยอันนี้เรายังไม่มีใช่ป่ะวะมาครับอันนี้เรายังไม่มีเต้นอันนี้เรามีแล้วเฮ้ยเรายังไม่มีนี่หว่าอุ้ยยังไม่มีเยอะเลยว่ะคนดูซื้ออันนี้ก่อนครับผมอุ้ยแต่ว่ามันจะเต็มโกดังเปล่าวะอ๋อเมืองเรามีเยอะอยู่เมืองเรามีเยอะอยู่นะฮะเอาไล่ไปเลยครับผมตู้คอนเทนเนอร์ไป หนึ่งอันครับวู้บอกเลยรวยตอนนี้เพิ่มมาแล้ว1 อันต่อไปอันที่2ตัวนี้ยังไม่มีว่ะจัดไปครับไล่กันเลยครับผมต่อไปอันที่3อู้
Okay.
หาโคตรเยอะเลยอันนี้ฮะอันนี้เรายังไม่มีนะเรามีแต่ตัวนี้นะจัดไปครับเอาอยู่โกดังด้วยกันเลยนะตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> นี่เป็นไงโอ้โห my god บอกเลยคนมีเงินเยอะคือแบบบางคนแบบคอมเมนต์ดราม่านิดนึงนะฮะแบบว่าเอ้ยพี่ปั๊มเงินแล้วเงินเยอะอย่างนี้มันก็ไม่สนุกดิก็ดูครับว่าสนุกไหม <laughs> เปรียบเทียบชีวิตจริงอะเอาง่ายๆถ้าคนเรารวยมีความสุขไหมถามหน่อยมีความสุขใครบ้างที่ไม่มีความสุขเราอยากซื้ออะไรก็ได้เห็นไหมถ้าเราไม่มีเงินถือว่าของใหม่ๆมาเราจะซื้อไงอะถูกไหมคนดูเราก็ต้องทำงานหนักแบบคือเรามีเงินเมื่อพร้อมเลยอะคือแบบของมาใหม่ปุ๊บเราซื้อได้เลย
Okay.
ซื้ออันนี้เราจะเอาไว้เลยอะที่จริงมันย้ายเมืองก็ได้นะหางนี่แหละแต่เราไว้เมืองไหนก็ได้นะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วตรงนี้นะฮะไปตัวนี้โอ้ย บอกได้เลย <laughs> รวยจัดไปครับผม 25,000 เลยว่ะแพงจังวะโอ้ยสล็อตเยอะมากจัดไปแบบอิ่มๆบอกเลยเฮ้อหัวเราะอะไรวะเนี่ยโอ้ยนี่ครับ 20,000 โอ้โหตอนนี้เราเหลือ 900,000 บาทนะหาแบบนี้ต้องเอาไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้นะไอเมืองสตาเกนเนี่ยเพราะว่ามันต้องวิ่งไปเมืองกับไซต์ก่อสร้างนะถ้าห่างไม้อย่างเงี้ยขนไม้นะต่อไปดูเดือดเลือดพล่านครับผมบอกเลยจังหวะนี้อุ้ยอันนี้เท่ว่ะห่างอันนี้เท่ว่ะ 10,000 บาทเองชิวๆครับ บอกได้เลยว่า EP นี้คือแบบซื้อแบบจุใจอะจุๆอะจุๆอะเหลือรถนะรถหัวลากนะเดี๋ยวเราจะไปซื้ออยู่ระดับแรกไล่ซื้อหางโอ้โหอันนี้เรายังไม่มีเหมือนกันนะต้องโหลด skin ใส่นะสวยเลยนะคนดูเดี๋ยวพี่ไปหา skin มาใส่นี่ครับไป ต่อไปครับโอ้โหโคตรจุกๆบอกเลยจุกๆเหลือ 900,000 ครับผมชิวบอกเลยทำงานแป๊บเดียวมั้ง อุ้ยอันนี้มันห่างอะไรวะคนดูห่างปูนหรือห่างน้ำมันอ่ะน่าจะห่างน้ำมันหรือเปล่าวะห่างอะไรวะเนี่ยห่างปูนเหรออันนี้ไม่แน่ใจครับถ้าใครรู้คอมเมนต์พี่หน่อยนะพี่ไม่รู้
Okay.
จริงมันสวยนะถ้าดูรายละเอียดมันดีๆไปครับผม 22,000 โอ้ชิวเอาไว้ด้วยกันครับผมหางน้ำมันต่อไปครับผมโอ้โหนี่อันนี้ปูนของจริงครับอันนี้ปูนภาษาอังกฤษบอกปูนซีเมนต์นี่ไงซีเมนต์ถูกจัดไปครับผม 23,000โอ้ชิวแต่ตังเริ่มร่อยหรอแล้วนะคนดูไปครับผมซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าอันนี้มีแล้วครับผมนี่ต่อไปครับอยากลองวิ่งอยู่นะอยากมีคลิปในช่องพี่มากเลยห่างแบบนี้ไปผมจะไป 20,000 แต่ตอนนี้ตังเริ่มร่อยหรอแล้วเต็มว่ะไปซื้อไว้ก่อนนะคนดูซื้อไว้เผื่อหางใหม่ๆมาเราก็จะได้แบบไม่ต้องแบบทยอยซื้อแบบเอ้ยซื้ออย่างนี้คือแบบเราซื้อติดไว้เลยดีกว่าไปหางตัวนี้ป่ะอุ้ยดำก็มีเว้ย
Okay.
12,000 ครับผมจัดไป บอกเลยจุกๆบอกเลยจุกๆจุกๆของแท้บอกเลยนี่ต่อไปหางดำพี่มี skin ตัวนี้ด้วยนะรู้ไหมเดี๋ยว ใบแน่เป็นไงโอ้โหแอคอาร์สมาร์ทดักแน่อันนี้ทำเอง <laughs> แน่อันนี้มั่วๆนะทำเองเฉยนี่เดี๋ยวนี้เท่ว่ะ ปกติ10 ล้อไทยมันห่างสีอะไรวะไม่รู้วะ อุ้ยอย่างเท่ ไปซื้อไว้เมืองอันนี้เมืองนี้เต็มละแต่ไปแนนซี่โอ้โหได้ทีละ2ห่างว่ะคนดูเต็มเปล่าวะเนี่ยสล็อตพอเปล่าวะ สล็อตพอหรือเปล่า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 ใกล้หมดยังอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ทราย แต่ว่าพี่ไม่มี skin ทรายวะต้องไปหานะมันมีอยู่นะเดี๋ยวพี่จะโหลด skin มาใส่เองนะทรายกับดินต้องอยู่ด้วยกันนี่ต่อไป
Okay.
let's go ไป ใกล้หมดยังโอ้โหหมดแล้วนี่เราซื้อนะฮะนี่แต่นี่เราซื้ออย่างวะอันนี้เราซื้ออย่างวะโฟเด็กเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูแป๊บขออนุญาตดูแป๊บนึงนี่ไง all side โอ้ นี่ไงอันนี้เราซื้อแล้วนะฮะอ๋อมันเป็นหางโหลดเตี้ยนี่ต่อไปเราจะซื้อหางตัวนี้มันแต่งได้ยาวสุดเท่าไหร่วะขออนุญาตแบบ อ๋อนี่ไงยาวสุดไว้ขนรถไฟได้นะคนดูนี่ไง ใส่ยาวสุดเลยนะ confirm ไปเลย นี่ 38,000แต่งมาให้พร้อมบอกเลยแค่นั้นแหละ let's go ไปไว้อยู่กับหางยาวนะหางยาวมูนิกนี่ไงไปอยู่ด้วยกันวัยรุ่น โอเคครับผมหลังจากที่เราซื้อครบเรียบร้อยแล้วดูโอ้โห แม่เจ้ากี่อันวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 หางโอ้ my god เดี๋ยวเราแต่งหางดำก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเรามี skin อยู่ฮะนี่แต่งเลยกลัวอะไรสีอะไรดีวะปกติ10 ล้อไทยเราสีอะไรอะนี่เหรอ แต่งแบบรวดเร็วนะแต่งแบบรวดเร็วลายไม่ต้องเน้นสมจริงแค่นั้นแหละ น้ำตาสีแดงนะนี่ประมาณนี้นี่ สวยสวยสวยแค่นี้ก็สวยแล้วนะคนดูหรือเอาดำสีน้ำเงินวะนี่ อุ้ยสีน้ำเงินสวยสวยสวยนี่แหละ confirm จวดแต่งแบบรวดเร็วนะครับเพราะว่าเรามี skin อยู่นะไหนขอดูหน่อยขอชมหน่อยโอ้โห เฟี้ยวเงาะอันนี้เดี๋ยวพี่ไปหา skin มาโหลดนะ หา skin โหลดแต่นี้เอาไว้ก่อนครับผมโอเคเราซื้อหางครบเรียบร้อยแล้วโอ้โหสิ่งที่เราอยากได้เราก็ซื้อหมดเรียบร้อยแล้วครับผมบอกเลยชิลโกดังเราก็ซื้อครบหมดแล้วนะโกดังเนี่ยดูดิเนี่ย buy เพิ่มไม่ได้แล้วส่วนโหมดอันนี้ยังไม่ได้ว่ะคนดูต่อไปหัวลากเรามีรุ่นไหนบ้างวะเนี่ยเว้ยเรามีครบเกือบทุกรุ่นแล้วนะพี่เอาแต่อะไรตกราวอีกพี่เอาแต่ที่ว่ามันจำเป็นนะเนี่ยเห็นไหมรุ่น top ทั้งนั้นเลยนะที่พี่เลือกมาเนี่ยเห็นไหมที่เหลือเราก็แต่งเอานะครับไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้งหรือว่าซื้อเยอะก็ได้แต่ว่ามันพี่มีทุกรุ่นแล้วเนี่ยเห็นไหมแต่ว่ามันมีรุ่นนึงที่พี่ยังไม่มี <coughs> ก็คือรุ่นนี้ปั๊บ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 นี่ ไม่ใช่รุ่นนี้นี่รุ่นนี้พี่ยังไม่มีนะเนี่ยเห็นไหมเอาหลอกเอาหลอกเอาหลอกสักอย่างนี่แหละอันนี้พี่มีแล้วไวโวไวโวไวโวอันนี้พี่ก็มีแล้วอันนี้มีแล้วอันนี้มีแล้วอันนี้พี่ยังไม่มีแต่ว่าพี่ซื้อรุ่นนี้ไปแล้วพี่ซื้อรุ่นนี้ไปแล้วมันเหมือนกันเลยคล้ายๆกันนี่เดี๋ยวรุ่นนี้พี่ยังไม่ได้ซื้อรออะไรล่ะครับกดซื้อดิ รออะไรล่ะ
Okay.
let's go เอาไว้เมืองไหนดีวะเมืองหนึ่งเมืองอื่นเต็มหมดแล้วเอาไว้เมืองนี้แหละเมืองไหนก็เหมือนกันหมดแหละมัน warp ได้นะคนดูโอ้บอกเลยนี่ซื้อรถใหม่ด้วยโอ้โหรวยจัด1 ล้านบาทเราวันเดียวโอ้โห เฟี้ยวเงาะขออนุญาตดูในรถหน่อยโอ้โหรถเฮ้ยข้างในก็ใหม่อยู่นะดูดิอุ้ยมีที่นอนข้างบนด้วยโอ้โห สุดจริงว่ะสวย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 แต่ภายนอกมันเหมือนจะรุ่นเก่านะแต่ว่า มันไม่เก่านะเนี่ยดูดิมันใหม่นะเนี่ยมันใหม่มากเลยเนี่ยดูดิโอ้ยมีกองมีอะไรด้วยไปเดี๋ยวเราไปแต่งแบบรวดเร็วนะฮะ let's go ไป แต่เนี่ยพี่ก็เพิ่งซื้อไปนะเนี่ยคันเนี้ยพี่เพิ่งซื้อไปเลยเนี่ยคันเนี้ยเห็นไหม พี่เพิ่งซื้อไปคันใหม่ด้วยไปเดี๋ยวเราไปแต่งดูดิมันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างที่ว่าแต่งเนี่ยอันนี้มันเลี้ยวล้อหน้าได้ด้วยเหรอวะเอาว่าตึงจัดนี่เอายกล้อหลังดีกว่าพี่ชอบ กด confirm กด confirm ก่อนครับผมเดี๋ยวมันหายนะ70,000 บาทเอ้ย17,000 บาทโอ้โหแค่นี้ก็สวยแล้วคนดูเดิมๆเลยเนี่ย เสียสวยมากดูดิ อู้แรงด้วยว่ะอู้แรงด้วยโคตรเตี้ยเลยดูดิรถโคตรเตี้ยเลยอะโอเคครับผมเดี๋ยวพี่ไปดูโหลด skin แป๊บนึงนะ โอเคครับผมเราไปโหลดมาแล้วนะ skin เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูเลยละกันก็คือลายนี้นะ add skin นะครับผมนี่ลายนี้เลยเรียบๆหรูๆว้าวขนาดว่าอะไรวะพี่อ่านไม่ออกนี่ธีมเหลืองเลยแค่นั้นแหละสวยจริงว่ะ confirm ครับผม750 บาทเพราะว่าเราทำสีนะ skin มันไม่เสียนะที่จริงดูดิโคตรสวยแม่เจ้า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 ต่อไปครับผมพี่มี skin หางอีกหางหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่เลยละกันใส่ให้คนดูดูเลยฮะ skin ตัวนี้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ นี่ใช่จริงๆด้วยเชลครับผมโอ้แต่งก่อนเลยครับผมธีมเชลนะครับธีมเชลโอเคเรียบร้อยนี่อุ้ยโคตรสวยโคตรสวยโคตรสวย confirm ครับผม100 เดียวเองว่ะอยู่ที่มันจะเข้าธีมกันเปล่าวะ <laughs> ไปนะฮะ เดี๋ยวพี่ใส่แป๊บนึงนะ โอ้โคตรเด้งว่ะ มันจะดังฟิวฟิวนะ เครื่องยนต์มันไม่ใช่เครื่องของตัวนั้นนะที่ว่าเสียงเบรกช้างอะ นี่ โอ้โหแอคอาร์สมัตดักโอ้เอาว่าเอาว่าอย่างเท่เลยปั๊มเชลโอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสนุกสนานกันไปนะครับโหบอกเลยเงิน1 ล้านบาทแป๊บเดียวหมดจริงๆนะคนดูไม่ใช่เล่นๆนะบอกเลย โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีจ้า
Okay.
I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me.